สวัสดีค่ะหมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะในปัจจุบันนะคะมีจำนวนของสัตว์เลี้ยงเพิ่มมากขึ้นนะคะทั้งในสุนัขและก็แมวนะคะเมื่อมีสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะคะน้องหมาน้องแมวก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะหรือว่าติดโรคต่างๆที่จะทำให้เกิด การเสียเลือดนะคะหรือว่าการทำลายเม็ดเลือดแดงแล้วจะต้องได้รับเลือดชดเชยนะคะอาจจะเป็นเลือดสดหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เลือดอื่นๆก็ได้นะคะ และในสถานการณ์ของธนาคารเลือดในสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยก็เหมือนคนเลยค่ะมันมีการขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นเนี่ยตัวของเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะคะที่มีน้องหมาน้องแมวป่วยที่ต้องการขอรับเลือดนะคะก็จะต้องหา donor หรือว่าตัวให้เลือดวันนี้หมอจะมาบอกคุณสมบัติของตัว donor หรือว่าตัวให้เลือดที่เหมาะสมเป็น donor ที่ดีเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าตัวของ donor ตัวนี้เนี่ยเหมาะที่จะให้เลือดกับน้องหมาน้องแมวของเราหรือเปล่านะคะถ้าใครอยากรู้แล้วว่าคุณสมบัติของ donor ที่ดีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ คุณสมบัติของสุนัขและแมวที่จะเป็นผู้บริจาคเลือดหรือ donor ที่ดีนะคะมีดังนี้ข้อแรกนะคะอายุ 1-7 ปีนะคะไม่อายุน้อยเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะคะเลือดถึงจะมีคุณภาพแล้วก็พอเวลาที่ตัว donor บริจาคเลือดไปแล้วเนี่ยตัว donor เองจะได้ไม่มีปัญหาสุขภาพตามมา อย่างที่2นะคะน้ำหนักตัวสุนัขจะต้องน้ำหนักตัวมากกว่า17กิโลกรัมและน้องแมวจะต้องน้ำหนักตัวมากกว่า4กิโลกรัมนะคะ ในสุนัขเนี่ยหมอขอ mark ไว้นิดนึงนะคะว่าถ้าสุนัขตัวรับเนี่ยมีน้ำหนักตัวเยอะสุนัขตัวให้ก็ควรที่จะมีน้ำหนักเยอะใกล้เคียงกันหรือมากกว่านะคะเพื่อที่จะให้ปริมาณเลือดได้มากๆนะคะจะได้ไม่ต้องรับจากสุนัขหลายๆตัวซึ่งเพิ่มโอกาสการแพ้เลือดนะคะข้อที่3น้องหมาน้องแมวที่จะเป็นตัวให้เลือดเนี่ยจะต้องมีประวัติวัคซีนที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะมีการป้องกันเห็บหมัดและก็ มีการฉีดยาป้องกันพยาธิหนอนหัวใจด้วยนะคะข้อที่4นะคะน้องหมาน้องแมวตัว donor เนี่ยจะต้องไม่เคยได้รับผลิตภัณฑ์เลือดมาจากตัวอื่น ข้อที่5นะคะน้องหมาและก็น้องแมวตัวที่จะเป็นผู้บริจาคเลือดได้เนี่ย จะต้องไม่เคยได้รับการผ่าตัดใหญ่ในช่วงประมาณ3เดือนที่ผ่านมา ข้อที่6นะคะในกรณีที่น้องหมาน้องแมวเป็นตัวเมียนะคะจะต้องไม่ได้อยู่ในช่วงที่เป็นสัตว์หรือว่าตั้งท้องหรือให้นมลูกนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะนำมาเป็น donor ค่ะ ข้อที่7นะคะน้องหมาน้องแมวตัวที่จะมาเป็น donor ได้เนี่ยต้องหยุดยาต่างๆเนี่ยมานานกว่า2สัปดาห์แล้วนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ น้องหมาน้องแมวตัวที่จะมาเป็น donor เนี่ยต้องไม่มีบาดแผลหรือว่าโรคผิวหนังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวแถวบริเวณคอที่จะต้องเจาะเก็บเลือดนะคะ อันนี้ก็คือป้องกันการที่เลือดจะปนเปื้อนเชื้อโรคจากผิวหนังนั่นเอง ข้อที่ 9 นะคะ น้องหมาน้องแมวตัวที่จะมาเป็น donor เนี่ยจะต้องไม่มีโรคติดต่อทางเลือดนะคะ ในหมาก็อย่างเช่นพยาธิเม็ดเลือด ส่วนในแมวก็ได้แก่เอดส์แมวแล้วก็ลิวคีเมียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกระบวนการตรวจตัว donor ตรวจสุขภาพเนี่ยจะต้องมีการตรวจชุดตรวจเอดส์แมวลิวคีเมีย แล้วก็มีการสกรีนเลือดอย่างดีเลยนะคะ ส่วนข้อ 10 ก็คือน้องหมาน้องแมวเนี่ยควรที่จะมีนิสัยที่เป็นมิตรนะ อย่างน้อยที่สุดก็คือเชื่อฟังเจ้าของนะคะ แล้วก็มีสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงไม่ตื่นกลัวเกินไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ และสำหรับเจ้าของน้องหมาน้องแมวที่จะมาเป็น donor นะคะ ควรจะรับทราบข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ 100% น้องหมาน้องแมวที่จะมาเป็น donor จะต้องโดนวางยาสลบนะคะ หรืออย่างน้อยก็ยาซึม เพื่อที่จะให้การปฏิบัติงานเก็บเลือดเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องหมาน้องแมวตัวไหนที่มีโรคประจำตัว เช่นเป็นโรคหัวใจ หรือว่าเป็นหมาหน้าสั้นเป็นโรคปอดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะที่จะมาเป็น donor นะคะ แล้วก็การที่เราจะพาน้องหมาน้องแมวของเราไปเป็น donor ไปบริจาคเลือดให้ตัวอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็ไม่ควรจะทำบ่อยเกินไปนะคะ เราจะใช้เกณฑ์เดียวกับในคนก็คือตัว donor เนี่ยไม่ควรบริจาคเลือดถี่กว่า 3 เดือนนะ ก็คือ 3 เดือนขึ้นไปถึงจะไปบริจาคครั้งต่อไปได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทุกๆคนจะชอบกันนะคะ จริงๆแล้วหมอก็สนับสนุนให้น้องหมาน้องแมวที่สุขภาพแข็งแรง น้ำหนักตัวถึงเกณฑ์เนี่ยไปเป็น donor กันเยอะๆนะคะ จะได้ช่วยต่อชีวิตให้กับน้องหมาน้องแมวตัวอื่นๆได้ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยมันก็เป็นการตรวจสุขภาพน้องหมาน้องแมวตัว donor ทางอ้อมด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมอลาไปก่อนแล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะ บ๊ายบาย